สวัสดีค่ะ CNX News เจาะข่าวตรงใจคุณ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมอัปเดตร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งกับรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
สำหรับโครงการคนละครึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยโดยเฉพาะกลุ่มหาบเร่แผงลอย เพื่อให้มีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้น โดยภาครัฐร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าทั่วไปผ่านฝ่ายของผู้ซื้อร้อยละ 50 โดยไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการเป็นวงเงินรวม 30,000 ล้านบาท ทั้งนี้การเปิดลงทะเบียนร้านค้าในโครงการคนละครึ่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้รับความสนใจจากร้านค้าจำนวนมาก ผู้ที่ลงทะเบียนร่วมโครงการคนละครึ่งจะต้องใช้สิทธิ์ หรือใช้จ่ายภายใน 14 วัน หลังจากที่มีการลงทะเบียน หากไม่มีการใช้จ่ายจะถือว่าสละสิทธิ์โดยทันที โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ กรุงเทพมหานคร สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อแต่วันนี้แม่ก็ขายที่ลาบแกงอ่อมขายย่างเนี่ยลูกกับข้าวก็มีแต่ก็มีแกงผักกาดโจ้ผักกาดแกงมะนูนเนี่ย
ค่ะ
มีกับข้าวเมียงซอเข้าไปสามสี่อย่างเนี่ยกะแล้วก็เป็นลาบแกงอ่อมย่างไส้อั่วแคบหมูเนี่ยเรา
แล้วตั้งแต่เข้าโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนี้รายได้เป็นอย่างไรพ้องเจ้า
ก็เหมือนว่าเพิ่มขึ้นมา หน่อยหนึ่งเหมือนกันนะบางคนกับเปิ้ลกับมาใจคนละครึ่งกับเฮาเนาะพอดีบางคนที่ประเดี๋ยวเนี่ยเปิ้ลยังบอกฮู้กับแต่เตี้ยถ้าเปิ้ลมาเขาก็แนะนำว่าเออร้านเนี่ยใจคนละครึ่งเนอะมาใจได้เนอะเปิ้ลก็เริ่มมาใจของเฮาแล้วเจ้า
ตั้งแต่เข้าโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าผลประกอบการน่ะดีขึ้นมากค่ะ ก็มีรายได้เข้ามาอย่างน้อย 3-4 เท่า เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะชอบใช้ในโครงการของคนละครึ่งมากกว่าแทนที่จะมาจ่ายเงินสดค่ะ
อ๋อ
ดีดีเยอะเลย
อ๋อ ได้เยอะเลย
ค่ะดีกว่าเดิม
ขายได้วันเท่าไหร่คะพี่
อืวันละก็ประมาณ2,000
โอ้2,000เลยตั้งแต่มีโครงการนี่เหรอคะ
ค่ะ
หรือว่า
ใช่ค่ะ2,000 2,000
เดิมทีมันเท่าไหร่อะคะ
เดิมทีมอยู่แค่ประมาณ1,000นะคะ
ตั้งแต่โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อยากจะสอบถามว่าทางร้านเป็นยังไง บ้างนะคะ เริ่มจากที่ว่าตั้งแต่ใช้ โครงการนี้เมื่อไหร่คะ
ก็เริ่มใช้ได้ประมาณ2สัปดาห์แล้วค่ะถามว่าลูกค้าเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นจากแต่ก่อนเพราะว่ามันช่วยทำให้ลูกค้าตัดสินใจในการซื้อง่ายขึ้นอย่างเช่นเมื่อก่อนถ้าเราจะซื้อกาแฟแก้ว50บาทเราก็จะรู้สึกเรามีเงินในกระเป๋าอยู่แค่100เดียวแต่ตอนนี้คือเหมือนกับว่าเราซื้อกาแฟแก้วละ25บาท ก็จะได้ save เงินในกระเป๋า ทำให้ลูกค้าอยากมาซื้อกาแฟเยอะขึ้น
ส่วนใหญ่แล้วก็ จะใช้ซื้อของกิน ตอนเย็นนะครับหรือว่าของกินทั่วไปโซนครับ
อ๋อค่ะแล้วใช้บริการบ่อยก็ค่ะ
บ่อยครับทุกวัน
ทุกวันตั้งแต่เริ่มสมัคร
ครับ ตั้งแต่เริ่มสมัครมา
สมัครตั้งแต่เมื่อใดล่ะคะ
ตั้งแต่วันที่5แล้วครับ ก่อนวันที่ 5
สมัครยากสมัครยากเหรอค่ะ
ก็ไม่ยากครับ ถ้าทำตามขั้นตอนก็ ดีครับแอปนี้ดี เรื่องเงิน ก็ ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ได้สินค้าที่เราต้องการเพิ่มขึ้น คือเงินเราออกคนละครึ่งอยู่กับรัฐบาลอยู่แล้วแต่ว่าสินค้าได้เพิ่มขึ้นโดยเงินที่เรา จับจ่าย100 บาทสมมุตินะครับใช้100 บาท150 บาทเนี่ยใช้ทุกเย็น ใช้เป็นประจำแต่มีมาเพิ่มเราก็ได้สินค้าเพื่อไปเก็บตุนในครัวเรือนเพิ่มขึ้น